สวัสดีครับวันนี้นะครับเดียวที่ปรึกษาการขายนะครับผมจะพามาทดลองขับนะครับเป็นตัว V-Cross นะครับ 4x4 นะครับศูนย์นี้เราอยู่กันที่สวนทุเรียนนะครับเป็นสวนเกษตรใจรักนะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาทดลองขับนะครับมีทั้งทางลาดชันนะครับผมทางขรุขระนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยเนาะ เริ่มจาก 2H นะครับ ธรรมดาก่อนนะครับ ถนนก็ เป็นถนนธรรมดานะครับผมพวกคอนกรีตพวกอะไรเงี้ยฮะ หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นจอ 9 นิ้วนะครับผม จอใหญ่มาก แล้วก็ตัว V-Cross ตัวนี้นะครับจะมี กล้องนะครับกล้องคู่หน้านะครับแล้วก็บวกกับระบบ ADAS นะครับผม อย่างลูกค้าถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็น 4H ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับความเร็วอยู่ที่ไม่เกิน 100 นะครับ โอเคอันนี้คือ 4H ทำงานแล้วนะครับจะรู้สึกว่าพวงมาลัยจะหน่วงขึ้นนะครับหน่วงขึ้นนิดหน่อยนะครับ ช่วยในเรื่องของถนนที่แบบเปียกนะครับแล้วก็ แบบถนนลื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ สำหรับ ชาว สวนทุเรียนนะครับแนะนำเลยนะครับตัวนี้ใช้งานดีมากครับผม ถ้าเกิดว่า ทางข้างหน้านะครับเราจะแบบ เหมือนกับยังไง ไม่แน่ใจว่ามันจะมีหลุมหรือเปล่านะครับสามารถเปิดโหมดลาดเลนได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับ แต่คันเร่งเบาๆเลยครับผม ที่เตือนนี่คือเป็นระบบเซ็นเซอร์นะครับ8จุด ทางข้างหน้าก็จะเป็นอุปสรรคที่แบบ สูงกว่าเมื่อกี้นะครับเราสามารถ ปรับเป็น 4 โลนะครับ บวกลาดเลน อันนี้ก็จะเป็น4 โลบวกลัดเลนนะครับผม สำหรับอุปสรรคนี้นะครับเราสามารถ ดูที่หน้าจอได้นะครับ ว่า องศารถเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรา ลองนิดนึงแล้วก็มาที่องศาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ตัว ดิฟล็อกนะครับ พวงมาลัยไม่ต้องหักเยอะนะครับ ค่อยๆเบี่ยงนะครับ นี่ติดตั้งนะครับ ได้ไหม ผลนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ โหแล้วก็สุดยอดเลย ข้อดีของ V-Cross นะครับก็จะ 1ช่วยในเรื่องของ ขับเคลื่อนแล้วก็ อุปสรรคต่างๆนะครับผม มีทั้งระบบ Rush Terrain นะครับแล้วก็ระบบ 4H 4 Low นะครับแล้วก็ Diff Lock นะครับข้อดีก็คือช่วยในเรื่องของนั่นแหละ ผ่าน อุปสรรคได้อย่างง่ายดาย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดหมายทดลองขับได้ที่โชว์รูมระยองอีซูเซลทั้ง2สาขา ISUZUVcross แกร่งจริงตัวจริงเพื่อคนจริง